สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ sharing center กัน ได้ไหมตรงนั้นจะตกไหม
โอเค
ขยับขยับขยับ
ขยับขยับขยับ
ขอบมากอะไร
ไม่ก็ตั้งใจให้มันแบบ
แฟชั่น
ขอบคุณนะคะ
แต่ว่าตั้งใจ
แฟชั่น
โอเคนะ เดี๋ยวทุกคนทักทายแนะนำตัวเองนะ
ครับ
ในเรื่องทั้งหมดเป็นอะไรก่อนเลยเดี๋ยวพี่ค่อยถามกัน
ได้ครับ
โอเคครับ
สวัสดีรวมก่อนไหม
5 4 3 2
สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจาก
Forever You Project นะครับผมเพราะรักนำทาง
ครับ ไม่เคยพร้อมครับไม่เป็นไรครับ มีเสน่ห์ดี
โอเคเริ่มจากผมก่อน
โอเคไปเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อบีเวอร์ครับรับบทเป็นต้นฟ้าครับผม
สวัสดีครับ ต้นหลิวครับรับบทเป็นไต้ฝุ่นครับ
สวัสดีครับบอลพลวิทย์รับบทเป็นฮิวครับ
สวัสดีครับ เอิร์ธกัสมนนัทนะครับ รับบทเป็นอีสเตอร์ครับ
สวัสดีครับบาสหัสนัทครับรับบทเป็นน็อตครับ
สวัสดีครับแม็กกี้เดสตาพิเชษโชตนะครับผมรับบทเป็นโจฮันครับ
สวัสดีครับโอนะครับรับบทเป็นดาวตกครับ
สวัสดีครับ เงินอนุภาพหนึ่งสายครับรับบทเป็นอาทิตย์ครับ
เพราะรักนำทางได้ยินชื่อซีรีส์นี้แล้วเป็นยังไงบ้างฮะทำไมถึงเป็นเพราะรักนำทาง เอิร์ธมาเอิร์ธบ้างมาลูก
อ๋อครับผมคือคอนเซปต์หลักๆก็คือจากพี่หมอ 4 คนเนาะแล้วก็จากน้องๆ 4 ทิศ ก็เลยแบบคำว่านำทางมันตอนแรกมาจากเข็มทิศอะไรอย่างงี้เขาก็เลยตีความว่าการใช้แบบเพราะรักนำทางเพราะว่าเราเรื่องเราทุกเรื่องอาจจะพูดถึงเรื่องของความรักครับ ประมาณนั้นแล้วก็จะชื่อแต่ละตัวละครจากแบบที่เป็นน้องๆก็จะแบบมาแต่จากแต่ละทิศอะไรอย่างนี้ครับเหนือใต้ออกตกอะไรอย่างนี้ครับใช่ครับสี่ทิศ
งั้นไปที่แต่ละทิศเลยครับ มีที่ไหนบ้างเริ่มจากทิศไหนก่อนดี
ของเราทิศใต้ครับ
ทิศ
ใต้เนาะ
ครับ
ของผมมันที่ใต้ก็จะเนื้อเรื่องจะมีความดราม่าที่สุดในบรรดาสี่เรื่องครับเพราะว่าด้วยความที่ทั้งสองตัวละครจะมีปมในอดีตที่เกิดขึ้นครับแล้วก็วนมาเจอในปัจจุบันครับผมก็เรื่องราวจะเป็นยังไงก็รอติดตามใน part ที่สองครับ
ครับคุณวิ
เราทิศเหนือ
ทิศเหนือ
ไม่ใช่เดี๋ยวทิศตะวันออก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 ครับด้วยทิศตะวันออก
ใช่ครับ
เพราะว่า
ดีครับมีเสน่ห์ดี
แต่ในเรื่องก็จะเห็นว่าเราจะเป็นอาจจะเป็นคู่แรกที่ขึ้นมาครับ ก็จะเป็นทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นครับผมมี story เป็นทิศที่พระอาทิตย์ขึ้น เริ่มต้นครับ ก็อาจจะเป็นคู่ที่มาทางโรแมนติก มี comedy ปนๆมาด้วยครับ
ของเราเป็นทิศเหนือ
ทิศเหนือครับ
นะครับผมชื่อก็เป็นนอตโจฮันกับนอตนะครับผมนอตนอตเลยนะครับผมก็ทางเราจะแนวออกแนว comedy
comedy ครับ
comedy มีกัดกัดกันบ้างแบบดึงดึงกันบ้างอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ก็จะมีความโรแมนติกซ่อนอยู่ข้างในนะครับผม
ที่สุดท้ายแล้ว
ครับผม
ยังไงลูก
ครับผมก็เป็นทิศตะวันตกครับผมก็เรื่องของเรามันจะเป็นแนวผีๆหน่อยปะ
ใช่ครับ ก็จะเป็นในเรื่องของทิศ
แต่
ไม่เป็นไร
ครับก็จะมาแต่ดาวตกครับผม
ตะวันตก
ใช่ครับมาจาก
ลึกลับนิดนึงจะมีความแซ่บที่สุดในบรรดาสี่คู่ครับ ต้องรอดูต้องรอดู
เนี่ยเขาบอกว่าแซ่บแซ่บยังไงฮะ
ก็ฉากเรียกว่าฉาก love scene หรืออะไรเงี้ยของเขาคือต้องยกให้เขาจริงๆ
ใช่เอางี้ฮะคนที่ได้ดู pilot ไปแล้วแสดงว่าคุณจะได้เห็นความแซ่บที่แซ่บมากที่สุดในบรรดาสี่คู่ ถ้าดูได้ดูแล้วนะฮะจะจำล็อกเกอร์แดงได้
ขายเรียบร้อย
ขายเรียบร้อย
งั้นลงลึกในแต่ละทิศอีกทีหนึ่ง
ครับ
ทิศตะวันออกก่อน เรื่องราวของพวกเรารายละเอียดของพวกเราเป็นยังไงฮะ
ตะวันออก
เราครับ
เราเลยอ๋อ
คือเรา
เราก่อน
เส้นเรื่องของพวกเราเป็นยังไงครับ
เส้นเรื่องของพวกอ่ะอยากเล่าไหม
เอาเรากันเลยเดี๋ยวเสริม
เป็นเรื่องราวของความรักที่เคยเกิดขึ้นมาและเคยจากไปครับ ก็เป็นการ พบกันอีกครั้งหนึ่งในเวลาที่เปลี่ยนไปในจุดที่เปลี่ยนไปครับ และได้ตัดสินใจว่าเราจะกลับมาเจอกันอย่างไร
ประมาณนั้นครับ
สวยงาม
ซึ่งก็จะมีปมกันในใจ แต่เราก็ต้องมารอดูว่าสุดท้ายเขาจะแบบยังไงกันบ้าง
ใครจะเป็นคนคลายปมให้ฮะ
ใครเป็นคนคลายปม
นี่แถวๆนี้เลยช่วยๆกันครับคลายปม
อ่ะ
ครับ
เหนือไหม
เหนือ
เหนือ
เรียง
เป็นเรื่องที่เหนือเป็นไง
อยากจะพูดไหม
เอ้ยอันนั้นของเขา
อ๋อ
ก็จริงๆของเราจะเป็นแบบ feel ลูกหนี้กับเจ้าหนี้ครับผมจะมีแบบลูกล่อลูกชนคนนี้เขาก็จะแบบ มีแบบการ เหมือนแอบแกล้งแต่ว่า
วางแผน
แบบ feel วางแผนนิดนึง
มีข้ออ้างอะไรอย่างเงี้ยที่แบบทำให้เราได้เจอกันตลอดเวลา อะไรประมาณ
จริงๆมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทุกคนต้องไปดูในซีรีส์
อ่ะทิศไหน
ทิศไหน
ตะวันตกตะวันตก
ทิศตะวันตกครับเอาจริงๆในเรื่องของ part ผมเนี่ยมันจะไปอยู่ใน part ที่ 2 ของซีรีส์ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายทำครับแต่ว่ามีแน่นอนครับ ก็ค่อนข้างที่จะเอาผมพูดคร่าวๆกัน ใน part ของผมมันจะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นภาวะพึ่งพากันมากกว่า ระหว่างตัวละครสองตัวละคร เพราะว่าผมก็มีสิ่งที่ผมต้องการจากตัวเขาก็คือดาวตก ส่วนดาวตกก็มีสิ่งที่ต้องการจากตัวผมก็คืออาทิตย์ครับผมประมาณนี้
เดี๋ยวที่สุดท้าย
น่าติดตามมากเลยครับ
ครับก็ถ้าผมก็เหมือนที่ของพี่เงินเลยครับคือเรา
ใต้
ใน part ที่2นะครับผม เนื้อเรื่องก็จะมีความดราม่าที่สุดนะครับ แล้วก็ต้องมารอดูกันว่าปมระหว่างเราสองคนนี้มันแบบ
เกิดจากอะไร
ใช่เราจะแก้ไขมันยังไง ก็รอติดตามใน part 2นะครับมีแน่นอนใช่ไหมฮะพี่นิว
นี่แหละนี่แหละ
นี่แหละ
คือบอกบังคับเราต้องมี
ต้องมี
มันไม่ช็อกละ
ครับผม
ทั้งสี่ที่เส้นเรื่องมาเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกันยังไงฮะ
เริ่ม
ครับคือมันจะเป็นความกลุ่มเพื่อน คือหมอสีที่เขาเป็นเพื่อนสนิทแก๊งเดียวกัน อยากเล่าไหมครับคุณหมอเชิญได้นะฮะฟังหมอเดี๋ยวเล่าฟังน้องๆให้
ฝั่งหมอเราก็เป็นสี่หมอครับเป็นสี่หมอที่เรียนมาด้วยกันอยู่แล้วแล้วก็มีความสนิทสนมกันมากเพราะเราอยู่เราโตกว่าอีก4คนเนาะ เราก็เลยเป็นแก๊งที่สนิทสนมกันมาก แล้วก็คอย คุยเล่นกันตลอด อาจจะมีอะไรครับ คุณโจ
ส่งปรึกษา
อ๋อมีปรึกส่งปรึกษา
ปรึกษา
ส่งปรึกษาใช่ครับผมก็จะมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรมีศูนย์มีเรื่องราวในชีวิต เราจะปรึกษาเพื่อนคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะแบบอยู่ในสี่คนเนี้ยเพราะสี่คนเนี้ยมันเรียกว่าเป็นแก๊งเดียวกันเลยนะครับผมส่วนก็จะมีน้องอีก 4 คนที่แบบว่ามาจากต่างทิศต่างทางกัน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขามารักในสี่หมอคนนี้เหมือนกัน ประมาณนี้
เพราะรักนำทางครับ
นี่จบสวยนะครับ
เริ่มจบเป็นแล้ว
รอจบ
เนื่องจากมันเป็นกองใหญ่เนาะการทำงานเมื่อหลังการทำงานในกองเป็นไงบ้างครับทั้งนักแสดงทั้ง8คน
จริงๆแล้วผมว่า 8 คนมี character ที่แบบแตกต่างกันแบบคนละทางกันเลย แต่ว่าพออยู่ด้วยกันมันก็จะมีความแบบ จะปั่นป่วนดีไหม
ม่วนจอย
ม่วนแต่ก็ม่วนจอยคือสนุกผมว่าเป็นกองที่สนุกมากๆเหมือน มาถ่ายมันไม่ได้เหมือนมาถ่ายทำอ่ะเหมือนมาแบบเหมือนมาโรงเรียนอ่ะเหมือนมาเที่ยวเล่น
เหมือนมาเล่นนะครับ
เหมือนมาโรงเรียนแต่เราก็จริงจังนะแต่เราก็จริงจัง
โรงเรียน
ที่จริงในบทในความลึกๆของตัวละครแต่ละตัวละครมันมีความยากกันอยู่บ้างไหมยากมากน้อยขนาดไหน
มีครับว่ามี
เอาเล่า
น่าจะแต่ละคนไม่เหมือนกัน เริ่มจากตัวละครตัวเองทีละคนเลยใช่ไหมครับ
ทีละคนเลย
ก็ถ้าสำหรับเอิร์ธเอิร์ธรู้สึกว่า อย่างอีสเตอร์จะเป็นความสดใสใช่ไหมครับจะเป็นแบบสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความสดใสนั้นเอิร์ธเทียบมันคือช่วงเอิร์ธประมาณ 18 19 20 ถึงประมาณ 21 22อะไรเงี้ยซึ่งมันต้อง throwback กลับไป ต้องกลับย้อนกลับไปเพราะว่าตอนนี้เอิร์ธก็โตขึ้นมามากแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราต้องเอาแบบ energy ตรงนั้นนะมาบวกกับแบบ ตัวละครให้ออกมาแบบดูเป็นธรรมชาติให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับตรงนั้นน่าจะเป็นความยากของส่วนของเอิร์ธที่รู้สึกว่าแบบเราต้องแบบทำไงให้ก็ให้ได้ให้แบบว่าเอาความแบบชายตรงนั้นกลับมาให้ได้ครับ
ส่วนพี่ฮิว ท้าทายสำหรับผมครับเพราะว่าผมตอนผมอ่านบทครั้งแรกเนี่ยผมเห็นพี่ฮิวถึงแม้ว่าจะชื่อว่าฮิวนะแต่เห็นว่าเป็นทะเล เป็นเหมือนทะเลที่กว้างใหญ่ครับแต่มีความนิ่งถ้ามองจากมุมไกลๆคือนิ่งมากแต่ถ้าพอเข้าใกล้กันมากมากเท่าไหร่มันจะยิ่งหวั่นไหวครับ มันเลยเป็นความรู้สึกที่ทำให้ผมรู้สึกว่าการอยู่กับคนอื่นๆกับเพื่อนกับคนที่เราไม่ได้สนใจเนี่ยมัน เป็น character หนึ่งแต่เวลาอยู่กับ พระอาทิตย์ของเรา เขาก็จะกลายเป็นอีกคนหนึ่งครับ
อันนี้คือท่าพระอาทิตย์
พระอาทิตย์ ไปเรา
ของเราของผมเหรอ
ของเรา
นอต มีความยากไหมผมว่าจริง ๆ แล้วแอบใกล้เคียงกับผมใน part หนึ่ง ของชีวิตก็คือแบบเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งแต่จริง ๆ แล้วมันไม่ยากสำหรับผมอะ มันใกล้ตัวผมมากค่อนข้างเป็นผม
ก็ remind กับตัวเองเยอะพอสมควรบทนี้
ใช่ครับ แต่น้องอาจจะซนกว่านิดนึงครับ
พอกัน
นะ
<laughs>
เอาของพี่
โอเคโจฮัน ขึ้นหน้าหน่อยอ๋อโอเคครับขึ้นมา
ตกแต่ง
โอเคตกไฟขึ้นมาเอาอะไรขึ้นมา ขึ้นมา ตัวโจฮันนะครับผมก็อันนี้ถามถึงอะไรนะ
ความยาก
เอาความยาก ความโจฮันคือตอนแรกเนี่ยเราอ่านเป็นตัวอักษรตัวหนังสือเราไม่เห็นภาพหรือเราไม่เห็น reference อะไรมาก่อนใช่ไหมครับผมการที่อ่านตัวละครนี้ออกมาเนี่ยรู้สึกว่า มันมีความหล่อเท่มีความแบบขี้เก๊กมีความรวยมีภาษาที่ต้องใช้มีท่าทางบุคลิกที่แบบว่าแสดงออกมาที่แบบว่า มันจะเป็นของคนคนนี้ของโจฮันเท่านั้นที่มันจะสามารถทำได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งตัวผมเองเนี่ยบางทีบุคลิกผมก็อาจจะไม่ได้เก็บครบนึกออกไหมฮะ <laughs> คือเราก็มีแบบว่ามีความหละหลวมในตัวเองหรืออะไรอย่างนี้ ซึ่งพอจะเป็นโจฮันแล้วเนี่ย แม็กก็ต้องค่อนข้างทำการบ้านค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะไปดู reference แบบต่างชาติ หรือว่าในชาตินี้หรือว่าชาติหน้าอะไรก็ไม่ใช่นะครับผมก็แบบว่าไปดู reference ค่อนข้างเยอะแล้วก็บวกกับว่าฝึกค่อนข้างเขาเรียกว่าฝึกบุคลิกภาพค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับผมในการที่มาเป็นโจฮัน นะฮะก็ต่างค่อน ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็มีส่วนที่ต่าง ครับผม
พี่โอ๊ต
ครับผมก็สำหรับดาวตกนะครับโอรู้สึกว่าก็ค่อนข้างเห็นภาพ character ชัดเจนครับว่าดาวตกเขาเป็นคนยังไงครับเขาเป็นคนที่แบบว่า introvert ครับแล้วก็มีสุนทรียภาพมากๆครับแบบวาดรูปแล้วก็มีสัมผัสที่ 6 ครับก็คือเขาสามารถเห็นผีได้ครับผมซึ่งความท้าทายสำหรับโอ๊ตเนี่ยคือโอ๊ตเป็นคนที่กลัวผีมากเลยครับ ซึ่งรู้สึกว่าถ้าเกิดเราต้องไปสวมเป็นดาวตกแล้วเราต้องเป็นโอ๊ตที่แบบเห็นผีอย่างเงี้ยมันก็คงแบบยากสำหรับในเรื่องของพวกวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็จะมีจุดที่ลิงก์กันครับที่แบบrelate กันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบชอบวาดรูปบางทีก็ชอบแบบมีมุมของตัวเองอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่ามันก็ยังมีจุดที่ลิงก์กัน แล้วก็จุดที่แบบยากอยู่ครับ อะไรแบบนี้
พี่เงินนะ
ครับ
ตัวละครตัวนี้เป็นไงพี่เงิน
ครับจริงๆแล้ว ตัวละครอาทิตย์อ่ะมันก็ ไม่ค่อยยากสำหรับผมนะเพราะว่ามันก็มีความคล้ายผมค่อนข้างเยอะ แต่ว่า ไอสิ่งที่มันต่างกันสิ่งที่มันผมรู้สึกว่ามันต้องทำการบ้านก็คือช่วงอายุที่มันห่างกัน เพราะว่า ไอตัวละครอาทิตย์เนี่ยมันอยู่ในช่วงที่เรียนมหาลัยอยู่ แต่ว่าตัวผมอ่ะมันจบมหาลัยมาสักพักหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นการนึกถึงช่วงเวลานั้น แล้วก็ต้องรื้อฟื้นมันอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่แบบ ต้องใช้เวลาในการแบบว่า เฟ้นหามันออกมาว่าเออคือมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยในช่วงนั้นครับผม
พี่บิว
ครับเอาต้นหลิวก่อนแล้วกัน
กับต้นหลิวก่อนต้นหลิวก่อนเลย
ต้นหลิวกับไต้ฝุ่นเหรอก็คล้ายๆกันแหละแบบไต้ฝุ่นมันจะเป็นคนที่อย่า <laughs> ได้ยิน
ไปก่อน
ไต้ฝุ่นมันจะเป็นคนที่แบบมีอะไรให้คิดตลอดเวลาดูมีเรื่องในหัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบดูเหมือนคนไม่มีแรงดูเหมือนคนนั่งง่วงเหมือนปะ
แมวแมว
สุดๆสุดๆเลย
นั่นแหละก็เลยแบบคล้ายๆกันประมาณนี้ครับ
ครับส่วนต้นฟ้ากับผมจริงๆผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากมากสำหรับผม เพราะว่า หลักๆ แล้วก็จะมีความใกล้เคียงกันในเรื่องของตัวละครในเรื่องของ character ครับผม ส่วนความแตกต่าง จริง ๆ ตอนนี้ผมยังแบบยังหาไม่เจอ เพราะว่าอาจจะเพราะว่าเนื้อหาแบบที่ผมได้แสดงใน part นี้อาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็ต้องรอดูว่าใน part ต่อไปแบบมันจะมีความแตกต่างเกิดขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับได้ลง detail มากขึ้น เพราะเอาจริงต้นฟ้าในเรื่องนี้จริงๆถ้าจะอ่านหนังสืออยู่ทั้งเรื่องเลยฮะคือต้องติวหนังสือตลอดเวลาครับก็เลยอาจจะยังไม่เห็นความต่างอะไรครับผม
เพราะรักนำทางจะพาผู้ชมคนดูไปเจอกับอะไรบ้างคะ
แน่นอนครับก็ต้องเป็นเรื่องของความรักแน่นอน เพราะว่าชื่อเรื่องก็คือรักนำทางครับเอาต่อเลยครับ
นำทางไปเจอกับรักแบบไหน
เลิศนำทางเจอ
ผมแล้วกันผมมองว่าพอรักนำทางอย่างเงี้ยคือ
มาช่วยกันแล้ว
ผมว่ามันคนดูจะ relate ได้ง่ายมากครับเพราะว่าคำว่ารักนำทางคือในชีวิตประจำวันของคนทั่วไปเนี่ยจริงๆแล้วมันก็นำทางด้วยรักอยู่แล้วจะรักครอบครัวรักตัวเองรักอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือรักนำทางเรา ซึ่งจะไปเจอกับอะไรเนี่ยก็แล้วแต่คนครับ จากForever You Project ก็คงมีทั้งความสมหวัง ความผิดหวังบ้างในบาง moment ความเสียใจ ความ happy สนุกสนาน มันทั่วถึงมากๆครับมันมีหลายรสชาติมากๆที่คนดูจะได้ชมกันครับ
จริงเราในทีมนักแสดงเก่งกลุ่มนักแสดงมีความกดดันกันไหมเพราะว่าซีรีส์ไอ้นั่นซีรีส์มาจากนวนิยายเนาะ
ใช่
นิยายเรื่องค่อนข้างที่แบบว่าคุณมีคนติดตามมีคนชอบเยอะอะไรอย่างเงี้ยพอมันกลายมาเป็นเอามาเป็นตัวละครแล้วเรามีความกดดันกันไหมว่าเอ้ยกลัวว่าคนดูจะมีคอมเมนต์มาอัดนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
กดดันไหม
กดดันกันไหมครับทุกคน
จะบอกว่าไงดีอะ
คิดว่าทุกคนน่าจะมี
ทุ่มเทด้วยมั้ง
เนอะทุกคนน่าจะมีความกดดัน
ในตัวอยู่แล้ว
อยู่แล้วนิดนิดไม่มากก็น้อยนะครับผมส่วนเรื่องคอมเมนต์หรือเรื่องอะไรพวกนี้ผมว่ามันติชมกันได้ มันเป็นเรื่องปกติมากเลยที่การแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลตอนนี้มันเป็นเรื่องแบบ
เปิดกว้าง
เปิดกว้างมากใช่ครับ แล้วก็มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมก็จริงๆ พวกเราก็รับคำติชมมาตลอดนะครับผมว่าเอ้ยบางทีโจฮันอาจจะแบบว่าขาดอะไรไปหรือว่าเกินอะไรไปอะไรเงี้ยพวกเราก็อาจจะปรับเปลี่ยนกันตลอดเวลาครับ
มีแสดงว่ามีแอบแต่ติดตาม feedback กันอยู่บ้าง
ก็มี tag มาถ้ามี tag มาเราก็จะดูว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
พอถ่ายทำจบแล้วตอนนี้หายความกดดันหรือยัง
ใจหายมากกว่าครับ เหมือนที่บอกว่าแบบไปโรงเรียนอยู่ตลอดแล้วแบบอยู่ดีๆก็
จบการศึกษา
จบแล้ว
graduate แล้ว
ปิดเทอม
ปิดเทอมมันไม่ใช่ปิดเทอมแล้วมันจบแล้วอะ
จบแล้ว
กลาง
มี part
เฮ้ยจะมี part สองอ่ะปิดเทอม
ปิดเทอม
ปิดเทอม
รอเข้ามหาลัย
ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม
ช่วงปิดเทอมครับ
แต่วันนี้เราจะได้ดู EP 1กันแล้ว EP แรก
ใช่ครับใช่
ความรู้สึกของแต่ละคนเป็นไงคะที่เราจะได้ดูผลงานของเรา
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก
ทุ่มเทกันมา
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเพราะเนี่ยพร้อมดู EP 1มากแล้วแบบอยากดูมากเลย ตอนนี้เลย ขอพี่นิวดูพี่นิวไม่ให้ดูด้วยพี่นิวบอกรอดูพร้อมเขาโอเค ได้
ครับ
แต่ละคนเป็นไงฮะกับความรู้สึกของ EP 1
ตื่นเต้นครับส่วนตัวเอิญรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยทีเดียวเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะได้แบบเห็นสิ่งที่เราเล่นออกไปแล้ว มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะอะไรเงี้ยอยากรอดูแบบ feedback คนดูว่าจะชอบไหมเพราะว่า หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ชอบหนูก็คงแก้อะไรไม่ได้แล้วแหละ ครับ
พี่นิวบอก reshoot
ใช่แต่ว่าพวกหนูทำเต็มที่กันมากๆเลยครับ จริง ๆแบบเชื่อว่าแบบตอนเราไปกองเนี่ยมันเรื่องมันสนุกเนาะเราเล่นก็ด้วยความสนุกอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเราเล่นเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เครียดกดดันว่าแบบอุ๊ยต้องได้ต้องนั่นนี่คือเราแบบมันมีหลาย ๆ moment มากที่แบบเอ้ยอยู่ดีๆก็มาหรือบาสอะไรเงี้ยหรือแบบปอนหรืออะไรเงี้ยที่เราได้เล่นด้วยบ่อย ๆเขาก็จะแบบเสนอ choice นั่นนี่บางทีมันก็อาจจะแบบมีอะไรที่มันรู้สึกว่าพิเศษกว่าในนิยายในบางมุมอะไรเงี้ยครับใช่ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
เหมือนทุกคนทุ่มเทกันเกินร้อยเลยนะครับโปรเจกต์นี้ของแต่ละคน
สุดๆครับ
ส่วนตัวผมว่าความท้าทายของการเล่นซีรีส์ที่ทำมาจาก หนังสือหรือว่าแบบนิยายอะไรเงี้ยครับมันเป็นการต่อสู้กับ ความ imagination ของคนอ่านที่เขาอ่านไปแล้วแล้วเขา imagine ไปแล้วว่า มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นภาพจะเป็นอย่างนี้อ๋อเชียงใหม่มันภาพอย่างนี้แน่ๆเลย เราเลยอยากนำเสนอนิยายเรื่องนี้ทั้ง 4 เรื่องเลยนะครับ ในมุมมองของพวกเราทั้ง 8 คนมากกว่าครับว่าจะเป็นอีสเตอร์ในมุมมองของครูฮาร์ดว่าเป็นยังไงนอตในมุมมองของบาร์ครับหรือว่าฮิวในตัวมุมมองของตัวผมเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะให้ลองเปิดใจดูมากกว่าครับว่าอยากให้ลองมาค้นหาดูว่าในตัวพวกเรา 8 คนเนี่ยจะได้เจออะไรใหม่ ๆ บ้างที่นอกเหนือจากตัวนิยายมันจะเป็นยังไง ครับผมก็อยากให้มาลอง ยิ้มไปด้วยกันมากกว่า เพราะแน่นอนว่าเราจะให้ยอดรอยยิ้มไปครับ
มาเบาสมองมาแบบหาอะไรเบาสมองดูกันดีกว่าแบบว่าได้ความ happy ได้รอยยิ้มกลับไป
ถูกต้อง
คนอื่นล่ะครับคนอื่น
เรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ถ่ายทั่วทุกทิศเลยครับ
location เยอะมาก
ถ่ายทั่วทุกทิศเลยครับ
เยอะมากกับการทำงานที่แบบอุ้ยไปกันเกือบทุกทิศแล้ว
นิวบอกว่าแบบโลที่นี่โลเรื่องนี้แพงมาก โลเรื่องนี้แพงมากไปเยอะไปหลายที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เชียงใหม่
อะไรอย่างนั้นไป
ใช่
อาจจะได้เห็นมุมที่คุณไม่ค่อยได้เคยเห็น
ไม่น่าจะเป็นมุมใหม่ ๆ ที่ในซีรีส์หรือว่าเรื่องอื่นๆ ไม่ค่อยได้เห็นกันมากกว่าครับเป็นแบบ mood ผมว่าน่าสนใจคือเรื่องภาพด้วยครับ เรื่องภาพ mood and tone ที่ทีมกล้องจริงๆก็ปั้นกันมากๆด้วย ทั้งปั้นทั้งงานภาพงานแบบ location ต่างๆ ใช่แบบขึ้นเขาอะไรเงี้ยครับจริงๆมันมีหมดเลย ก็เลยอยากจะ เสนอดูครับว่าของคนอื่นเป็นไง เพราะของผมเนี่ยมันสวยงามมากๆจะในทะเลมีทะเลมีแบบขึ้นเขาไปเชียงใหม่โลอะไรต่างๆ
ครบครบผมว่าครบ
ครบแน่นอนครับ
นอกจากครบเรื่องของเราซีรีส์ของเราครบรสเหมือนกัน
ครบรส
รสชาติจริงๆใช่ไหม
มีครับมี
ครบ
มีชัวร์
ช่อง
มีหมดมั่นใจเลยว่ามีครบครับ
อ่ะโอเคงั้นให้ฝากเลยกับซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ฝากช่องให้ฝาก
ไปเลยพี่บาส
ไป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 
ได้ข่าวว่าเขาไลฟ์อยู่นะ ครับผมฝาก Forever You Project ด้วยนะครับ เพราะรักนำทางนะครับ ทางช่อง
GMM 25 นะครับ on air วันแรก 3 ตุลาคมนี้นะครับ ทุกวันพฤหัส2ทุ่มครึ่งนะครับ rerun ทาง VTV ครับ
เย้
โอเค
ฝากด้วยครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ครับเย้